กาละแมร์เผยวิธีอธิษฐานขอไอ้ไข่ หลังได้พันล้าน เป้าหมายต่อไปมุ่งสู่หมื่นล้าน กาละแมร์เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งบุคคลที่ศรัทธาไอ้ไข่ วัดเจดีย์เป็นอย่างมากเนื่องจากขออะไรก็ได้ ซึ่งล่าสุดเจ้าตัวก็ได้เดินทางไปแก้บนถึงนครศรีธรรมราช พร้อมเผยกับสื่อมวลชนว่าสิ่งที่ได้ขอก็ได้แล้ว ใช้เวลา เก้า เดือนคราวนี้เปลี่ยนการถวายใหม่ เป็นการถวายมโนราจัดมโหรสพให้ สนุกมากเหมือนไปดูคอนเสิร์ต ทุกอย่างในการทำธุรกิจมันต้องมีเป้าหมาย ตอนแรกก็ขอแบบน้อยๆ มีผลิตภัณฑ์ใหม่ช่วงโควิด สิบเก้า ก็ขอพี่ไข่ว่าขอหลักสิบเลยได้ไหม ให้เหมือนเรากับที่เรารู้เลยว่ามันไม่น่าจะทำได้ด้วยตัวเอง ต้องได้ด้วยความมหัศจรรย์แล้วก็ได้ เลยบอกว่าเดี๋ยวเดือนนี้ ก็คือเดือนที่แล้ว ว่าพี่ไข่ขอร้อยเลยแล้วกัน พันนี้คือ ยอดรวม ถ้าได้พันแล้วก็จะไปถวาย มหรสพ แล้วก็โรงทาน เป้าหมายพันล้านไม่หยุดแน่นอน ต้องไปต่อ คนเรามันก็อย่างนี้แหละ มันก็ต้องขยับยอดไปเรื่อยๆ เอาจริงๆก็งงเหมือนกัน เราไม่รู้ตัวเลย เราขายได้ยอดถึงพันล้านแล้ว ดังนั้นชีวิตแม สมาธิแมก็จะวนรอบอยู่กับเป้าหมาย ก็มีคนถาม ไม่คุยกับผู้ชงผู้ชาย มันไม่ได้คุยจริงๆ วันๆคุยแต่ไลน์ลูกค้า พอเพื่อนมาบอกว่าบัญชี บอกว่ารวมแล้ว มันยอดพันแล้วนะ เราก็เฮ้ย ตกใจร้องไห้เลย เพราะเราดูแค่รายเดือน มันเป็นไปได้ยังไง เราก็เริ่มทำแบบที่เราไม่เคยทำมาก่อน ลองผิดลองถูก นอนก็เป็นเรื่องงาน ตื่นก็เป็นเรื่องงาน ฝันแทบจะเป็นเรื่องงาน คือมันก็ต้องมีสิ่งที่เป็นกำลังใจให้เรา ก็ได้มา มาจากธุรกิจตัวเดียวเลย คือ Power Shot ทั้งนี้กาละแมยังเผยวิธีบูชาว่าไปไหว้ก็ตั้งจิต เราก็รักษาศีลห้า ทำทานภาวนาอันนี้เป็นเบสิกที่เราต้องทำ เรื่องถือศีลห้า เอาจริงๆ ถ้าตั้งใจจริงๆ เราทำได้นะ จะบอกว่าการตั้งจิตอธิษฐานเป็นสิ่งที่จำเป็น เราจะตั้งจิตแนะนำตัวว่าเราชื่ออะไร มาจากไหน บ้านอยู่ที่ไหน เกิดวันที่เท่าไหร่ มีใครแนะนำมาไหม ได้รู้จักพี่ไข่เพราะอะไร แล้วก็ยกกุศลที่เราเคยสร้างสิ่งที่เราเคยทำดีมา ขอถวายบุญความดีให้พี่ไข่ เวลาเราขออะไรจากใครเราต้องให้ก่อน แล้วก็บอกว่าเรามีเรื่องอยากจะขอสักนิด คือแม่ไปอ่านเจอว่าพี่ไข่เขาเด่นว่า ขอได้ไหว้รับ ของหายจะได้คืน เรียกลูกค้ามาซื้อของ ทำยอดให้เข้าเป้า อุ๊ยตรงกับเราเลย ตอนนี้ขอไปบอกพี่ ขอให้ลูกค้ามาซื้อเยอะๆ แล้วขอให้ได้เป้าเท่านี้ ภายในเดือนนี้ วันนี้ เดือนนี้ แล้วถ้าได้จะมาทำอะไรให้ ขอขอบคุณข้อมูลจาก ไลน์ Today ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ